สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อศักดิ์พามานั่งอยู่ริมสระน้ำครับ ชายทุ่งรีสอร์ทมานาเฮาครับ มื้อนี้พ่อศักดิ์สิพากำมือแก้หนาวครับ มื้อนี้อากาศหนาวครับ 90 วิที่กำมือขวาและซ้าย งานวิจัยได้ความรู้ดูน่าขำ มือขวากำ เราทำได้ช่วยให้จำ มือซ้ายกำ เรียกคืนคำความจำเรานะครับ พอดีทางพ่อศักดิ์ได้ค้นอยู่ในเน็ตเห็นงานวิจัยหนึ่งที่นักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยมอนแคลสเตท รัฐนิวเจอร์ซีย์ครับ ของสหรัฐอเมริกา เพิ่นทำการวิจัยโดยใช้ผู้ใหญ่ 50 คน ทำการวิจัยให้กำมือนานถึง 90 วินาที กำมือซ้ายนานถึง 90 วินาที มันสิเกิดผลว่าถ้ากำมือขวา มันสิซ่อยให้เฮาจำได้ครับ กำมือซ้ายสิคิดหรือเรียกคืนความจำของเฮาได้นะครับ โดยที่ในการวิจัยที่เพิ่นสิเขียนคำศัพท์มากกว่า 100 คำนี่ให้จำ คนที่กำมือสิจำได้ดีกว่าคนที่บ่กำมือนะครับ กำมือซ้ายก็สิคิดคำเก่าๆ คำที่จำได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เฮาลองมากำเบิ่งพร้อมๆ กันนะครับ นับพร้อมกันนะครับเนาะ ตอนนี้บ่เสียเวลา กำพร้อมกันทั้งสองนะครับ ท่านผู้ชมครับ กำพร้อมกันนะครับ 90 วินะครับเนาะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90ครับก็เป็นว่า90วิก็คือนาทีเคิงครับ60บวก30เป็น90พอดีครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงสิบ่เคยกำมือ ยาวนานถึงขนาด90วิ นะครับเคลื่อนกับผม ถ้าบ่มีงานวิจัยนี่ ก็บ่คิดว่าสิกำมือให้มันนานถึงขนาดนี้นะครับทีนี้ก็เลยลองมาใส่เบิ่งครับ ใส่เบิ่งอ๋อ บ่ฮู้ว่าสิเท็จจริงจังใดก็บ่ฮู้จักแต่ว่าก็เป็นงานวิจัยครับ ก็เลยลองมากำเบิ่ง ก็เข้าท่าครับก็ทำให้เฮา หรือมันเป็นบ่ทานบ่หรือจั่งใด จริงหรือบ่จริง ก็ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใส่เบิ่งครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิกดเบิ่งงานวิจัยอยู่นี่ ก็พิมพ์คำว่าการกำมือ90วิหรือกำมือ90วิก็จะเห็น ข้อความที่ ของงานวิจัยที่เพิ่น เขียนมานะครับ ผมก็เลยเกรงว่าสิลืม ก็เลยเขียนเป็นกลอนขึ้นมาเพื่อให้จำได้ครับ ว่า90วิที่กำมือขวาและซ้าย งานวิจัยได้ความรู้ ดูน่าขำ มือขวากำ ช่วยให้ เราจดจำ มือซ้ายกำเรียกคืนคำ ความจำเรานะครับก็ท่านผู้ชมครับก็ลองเอาไปใส่ลองเบิ่งครับสิได้ผลหรือบ่ได้อย่างใดก็ผมก็เพียงแต่เป็นคนนำเสนอจากผลงานวิจัยครับ ก็ลองไปใส่เบิ่งครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ